มะเร็งปอดชนิดเส้นอาย ที่พบบ่อยที่สุด การมาถึงของมันไม่ได้ไร้เสียง และไม่ได้เกิดขึ้น อย่างกระทันหัน หลายคนเชื่อว่ามะเร็งเกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่ ความจริงตรงกันข้าม ร่างกายของเรา เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ซับซ้อนและแม่นยำมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่เราหลับไปแล้ว เมื่อร่างกายเข้าสู่สภาวะพักผ่อน ความผิดปกติ ระยะแรกในปอดบางอย่าง จะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมาถึงเราผ่านความรู้สึกไม่สบาย สาม อย่างที่พิเศษมาก คุณอาจจะรู้สึกแปลกใจ ทำไมตอนนอนที่ร่างกายกำลังพักผ่อน ถึงมาเกี่ยวข้องกับมะเร็งได้ นี่แหละคือความเจ้าเล่ห์ของมะเร็งปอดชนิดเส้นอาย เมื่อร่างกายของเราเข้าสู่สภาวะหลับไหล ระบบป้องกัน จะผ่อนคลายลง กิจกรรมระยะแรกของเซลล์มะเร็งเหล่านี้ กลับง่าย ที่จะไปกระตุ้นให้เกิดความผิดปกติบนร่างกายใน วิดีโอวันนี้ ผมจะมาถอดรหัสสัญญาณเตือนสีแดง สาม อย่างที่เกิดขึ้นในตอนกลางคืนอย่างละเอียด พร้อมสอนวิธีสังเกตอาการเหล่านั้น ความรู้สำคัญ เพื่อช่วยชีวิตเหล่านี้ ขอให้คุณอดทนฟังให้จบนะครับคะเพราะการทำความเข้าใจความรู้นี้ ก็เท่ากับคุณได้ทำประกันสุขภาพให้กับตัวเองแล้ว ก่อน ที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากคุณห่วงใยสุขภาพของตัวคุณและครอบครัว โปรดกดปุ่มติดตามด้านล่างก่อน และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดความรู้สุขภาพ ที่มีประโยชน์อีกมากมายในอนาคต ที่นี่เราจะเผยความจริงด้านสุขภาพที่ สื่อหลักไม่ค่อยเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา หากคุณชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปัน โปรดพิมพ์ หนึ่ง ในช่องคอมเมนต์ นี่คือการสนับสนุนที่อบอุ่นที่สุดสำหรับการสร้างสรรค์ของเราอย่างต่อเนื่อง และยินดีต้อนรับทุกคนให้แบ่งปันความคิดเห็น และประสบการณ์ของตนเองในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ก่อนที่เราจะเจาะลึกอาการที่เฉพาะเจาะจง เรามาทำความเข้าใจคำถามง่ายๆหนึ่งข้อก่อน ทำไมสัญญาณเหล่านี้ถึงปรากฏขึ้นในขณะที่เรานอนหลับ มีสาเหตุหลักสองประการ ประการแรก ในตอนกลางวัน เรายุ่งอยู่กับการทำงาน งานบ้าน และกิจกรรมทางสังคมต่างๆ สมาธิของเราจะกระจัดกระจาย ความไม่สบายตัวเล็กน้อยในร่างกาย เช่น อาการแน่นหน้าอกเล็กน้อย หรืออาการไอแห้งๆหนึ่งครั้ง ก็อาจถูกละเลยไปอย่างง่ายดาย แต่เมื่อยามค่ำคืนเงียบสงบ เราเอนกายลงบนเตียง สภาพแวดล้อมรอบข้างสงบลง ความรู้สึกภายในร่างกายของเรา ก็จะไวต่อการรับรู้เป็นพิเศษ ความเจ็บปวดหรือความไม่สบายตัวเล็กน้อย ก็จะถูกขยายให้ใหญ่ขึ้น ประการที่สอง กลไกการทำงานของร่างกายเรา แตกต่างกันระหว่างกลางวันและกลางคืน เมื่อถึงเวลากลางคืน โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่การหลับลึก การทำงานต่างๆของร่างกายเรา เช่น อัตราการเต้นของหัวใจ การหายใจ และการเผาผลาญจะช้าลง ในขณะเดียวกัน ระบบหนึ่งในร่างกายของเราที่เรียกว่าระบบประสาทพาราซิมพาเทติกจะทำงานมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อการหดตัวของหลอดลม และการหลั่งของต่อมต่างๆ การเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาเหล่านี้ อาจทำให้อาการที่เกิดจากรอยโรคในปอดระยะแรกชัดเจนขึ้นในเวลากลางคืน ดังนั้นเวลานอนจึงเป็นช่วงเวลาทองที่เราจะได้เงี่ยหูฟังเสียงของร่างกาย และจับสัญญาณของโรค ต่อไปนี้คือหัวใจสำคัญของเนื้อหาในวันนี้ หากร่างกายของคุณมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งใน สาม ข้อต่อไปนี้ซ้ำๆ ในขณะที่คุณนอนหลับ แม้จะมีเพียงข้อเดียว และอาการดำเนินไปช่วงระยะเวลาหนึ่งโดยไม่ดีขึ้น โปรดทิ้งความประมาททั้งหมดไป และรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจอย่างมืออาชีพ สาม อาการที่ต้องระวังขณะนอนหลับ อาการที่ หนึ่ง แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก เหมือนมีก้อนหินทับที่หน้าอก อาการแน่นหน้าอก และเจ็บหน้าอก เป็นอาการที่พบได้บ่อยในชีวิตประจำวัน เวลาโกรธก็แน่นหน้าอก วิ่งเหนื่อยก็เจ็บหน้าอก แต่ความไม่สบายที่หน้าอกตอนกลางคืนที่เกิดจากมะเร็งปอดชนิดเส้นอาย จะมีความรู้สึกที่พิเศษมาก มันไม่เหมือนอาการปวดบีบรุนแรงของโรคหัวใจ และไม่เหมือนอาการปวดแทงที่แหลมคม เหมือนอาการจุกเสียด ผู้ป่วยระยะแรก หลายคนอธิบายว่าความรู้สึกนี้เหมือนมีบางสิ่งกดทับอยู่ที่หน้าอก เป็นความรู้สึกกดทับที่หนักอึ้ง อึดอัด และแน่น ทำให้คุณรู้สึกหายใจไม่สะดวก ราวกับว่าการเคลื่อนไหวของการหายใจทั้งหมด ถูกบางสิ่งฉุดรั้งไว้ อาการแน่นเจ็บนี้มักเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดเป็นพิเศษ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เป็นเพราะรอยโรคของมะเร็งปอดชนิดเส้นอายในระยะแรก แม้จะยังมีขนาดเล็กมาก แต่ก็เหมือนสิ่งแปลกปลอมที่หยั่งรากอยู่ในปอดของคุณ เมื่อมันลุกลามไปยังเยื่อหุ้มปอด ซึ่งเป็นเหยื่อบางๆที่ห่อหุ้มพื้นผิวของปอด หรือเส้นประสาทรอบข้าง ก็จะทำให้เกิดสัญญาณความเจ็บปวด ในเวลากลางคืนเรานอนราบเป็นเวลานาน การไหลเวียนโลหิตในปอดและการไหลกลับของน้ำเหลือง จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจทำให้อาการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อรอบรอยโรคเพิ่มขึ้น และกระตุ้นหรือทำให้อาการแน่นเจ็บนี้รุนแรงขึ้น แล้วจะแยกแยะได้อย่างไร ลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งคือ อาการเจ็บหน้าอกนี้มีความเป็นไปซ้ำๆและซ่อนเร้น มันอาจจะไม่คงอยู่ตลอดทั้งคืน อาจจะปวดเพียงไม่กี่นาที หรือเพียงไม่กี่วินาที คุณอาจจะพลิกตัวหรือลุกขึ้นนั่งแล้วอาการก็บรรเทาลง ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงเข้าใจผิด คิดว่ามันเป็นท่านอนที่ไม่ถูกต้อง การกดทับ หรือว่าช่วงนี้เหนื่อยเกินไป และคิดว่านอนพักสักคืนก็หาย จึงพลาดโอกาสในการระวังไป แต่ไม่กี่วันต่อมา ความรู้สึกเดิมก็จะกลับมาอีกครั้ง มีข้อมูลงานวิจัย แสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยมะเร็งปอดชนิดเส้นไอระยะแรกกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนได้รับการวินิจฉัย เคยมีประสบการณ์ความรู้สึกแน่นอึดอัด หรือปวดตื้อที่หน้าอกในตอนกลางคืนมาก่อน ดังนั้นโปรดจำไว้ว่าความไม่สบายหน้าอกตอนกลางคืนที่เกิดขึ้นซ้ำๆ โดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน แม้ว่าจะเบาหรือสั้นเพียงใดก็คือสัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังส่งมา ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด อาการที่สอง ไอแห้งเรื้อรัง รู้สึกเหมือนมีพริกไทยอยู่ในลำคอ อาการไอก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พบได้บ่อยมากในชีวิตประจำวันของเรา อากาศเย็นลง เป็นหวัดก็จะไอ สองสาม ครั้ง แต่การไอจากมะเร็งปอดนั้นแตกต่างจากการไอจากหวัดธรรมดาอย่างสิ้นเชิง อาการไอที่พบได้บ่อยที่สุดของมะเร็งปอดชนิดเส้นไอในระยะแรก คืออาการไอแห้งจากการระคายเคือง มันมีสามลักษณะ ลักษณะแรกคือ คอแห้ง รู้สึกเหมือนมีขนนกกำลังขนคอ หรือเหมือนมีพริกไทยอยู่ในลำคอ แห้งและคัน คุณจะพยายามไอเพื่อขจัดความรู้สึกไม่สบายนี้ออกไปอยู่เสมอ แต่กลับไม่ค่อยมีเสมหะออกมา หรือมีเพียงเสมหะเหนียวๆสีขาวเล็กน้อยเท่านั้น ลักษณะที่สองคือเรื้อรัง อาการไอประเภทนี้จะคงอยู่เป็นเวลานานมาก อาจจะกินเวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน ยาน้ำแก้ไอที่คุณซื้อจากร้านขายยา หรือยาอมแก้ไอมักจะไม่ได้ผลกับมันเลย ลักษณะที่สามคืออาการจะแย่ลงในเวลากลางคืน ในตอนกลางวันอาจจะไอเป็นครั้งคราวเท่านั้น แต่เมื่อถึงเวลากลางคืนที่ล้มตัวลงนอนหลับ อาการไอจะยิ่งชัดเจนและถี่ขึ้นเป็นพิเศษ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เซลล์มะเร็งปอดชนิดเส้นไอจำนวนมากมีต้นกำเนิดมาจากหลอดลมฝอย ส่วนปลายและเซลล์บุผิวถุงลม ปลายประสาทในบริเวณเหล่านี้มีความไวมาก แม้แต่เนื้องอกที่มีขนาดเล็กมาก ก็จะยังคงกระตุ้นทางเดินหายใจอย่างต่อเนื่อง เหมือนมีบางสิ่งคอยก่อกวนอยู่ที่นั่นเสมอ ร่างกายก็จะพยายามขับมันออกไป ผ่านกลไกการป้องกันคือการไอ ในเวลากลางคืน ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกที่เรากล่าวถึงข้างต้น จะถูกกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อเรียบของหลอดลมเกิดการหดตัว ทางเดินหายใจแคบลง และการหลั่งของต่อมต่างๆเพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาเหล่านี้ จะทำให้สัญญาณกระตุ้นที่มาจากรอยโรครุนแรงขึ้นในเวลากลางคืน ส่งผลให้อาการไอรุนแรงขึ้น แล้วจะแยกแยะได้อย่างไร จุดที่สำคัญที่สุดคือ อาการไอประเภทนี้มักไม่มาพร้อมกับอาการหวัดอื่นๆ คุณไม่เป็นไข้ ไม่มีน้ำมูก ไม่คัดจมูก มีเพียงอาการไอแห้งๆอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนเท่านั้น สถิติแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยมะเร็งปอดชนิดเส้นไอเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนได้รับการวินิจฉัย เคยประสบปัญหาอาการไอแห้งเรื้อรัง และผู้ป่วยมากกว่าครึ่งหนึ่ง อาการไอเป็นอาการแรกที่ทำให้พวกเขาไปพบแพทย์ ดังนั้นสำหรับอาการไอแห้งใดๆ ที่กินเวลานานกว่า สาม สัปดาห์ และการรักษาตามปกติไม่ได้ผล โดยเฉพาะอาการที่แย่ลงในเวลากลางคืน คุณควรไปถ่ายภาพรังสีทะลวงอก หรือทำ ซี ที สแกนเพื่อตรวจดู อาการที่ สาม เหงื่อเย็นผิดปกติและใจสั่น การมีเหงื่อออกตอนกลางคืนและใจสั่น หลายคนอาจจะนึกถึงทันทีว่าเป็นช่วงวัยหมดประจำเดือนหรือไม่ น้ำตาลในเลือดต่ำหรือไม่ หรือว่าฝันร้าย แต่คุณอาจจะไม่คิดว่านี่อาจเป็นสัญญาณลับที่มะเร็งปอดชนิดแส้ไอส่งมาในระยะแรก เหงื่อออกประเภทนี้ ไม่ใช่เพราะห่มผ้าหนาเกินไป หรืออากาศร้อน แต่เป็นเหงื่อเย็น เมื่อตื่นขึ้นจะรู้สึกว่าเครื่องนอนเปียกชื้น แต่ร่างกายกลับรู้สึกเย็นเล็กน้อย นอกจากนี้ยังอาจมาพร้อมกับอาการใจสั่น ที่ไม่ทราบสาเหตุ บางครั้ง อาจถึงขั้นสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะการเต้นของหัวใจตัวเอง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คุณสามารถจินตนาการถึงเซลล์มะเร็งได้ว่าเป็นขโมยพลังงาน ที่แฝงตัวอยู่ในร่างกาย ในกระบวนการเจริญเติบโตและขยายพันธุ พวกมันจะใช้สารอาหารและพลังงานของร่างกายเราไปเป็นจำนวนมาก และปล่อยสารอักเสบบางชนิดออกมา รบกวนการเผาผลาญ และระบบภูมิคุ้มกันตามปกติของเรา ซึ่งเท่ากับว่า แม้ว่าคุณจะกำลังนอนหลับ แต่ภายในร่างกายของคุณกำลังต่อสู้อย่างลับๆกับเซลล์มะเร็งเหล่านี้ การต่อสู้ลับๆนี้จะกระตุ้นการตอบสนองความเครียดของร่างกายเรา รบกวนระบบประสาทอัตโนมัติที่รับผิดชอบการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย โดยเฉพาะในช่วงเช้ามืด การเผาผลาญของร่างกายเราจะอยู่ที่จุดต่ำสุดของวัน ความสามารถในการควบคุมอุณหภูมิร่างกายตามปกติก็จะอ่อนแอลงด้วย กิจกรรมของเซลล์มะเร็ง จึงง่ายที่จะทำให้เกิดความไม่สมดุลในการควบคุมนี้นำไปสู่การเกิดเหงื่อเย็นและใจสั่นที่ผิดปกติ กุญแจสำคัญของเหงื่อเย็นและใจสั่นในเวลากลางคืนนี้ คือการที่ไม่ทราบสาเหตุและความต่อเนื่องของมัน หากคุณได้ตัดปัจจัยที่ชัดเจนออกไปแล้ว เช่น สภาพแวดล้อม ความเครียด หรือน้ำตาลในเลือด แต่อาการนี้ยังคงเกิดขึ้นซ้ำๆ และอาจมาพร้อมกับอาการแน่นหน้าอก เล็กน้อยหรือไอที่เรากล่าวถึงก่อนหน้านี้ คุณควรนำอาการเหล่านี้มาพิจารณาร่วมกัน มีข้อมูลแสดงให้เห็นว่า ผู้ป่วยมะเร็งปอดชนิดเซนไอเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก เดือนก่อน ได้รับการวินิจฉัย เคยมีอาการเหงื่อเย็นออกตอนกลางคืนและใจสั่นโดยไม่ทราบสาเหตุมาก่อน อัตราส่วนนี้ค่อนข้างสูง เพียงพอที่จะทำให้เราต้องใส่ใจ อย่าสรุปง่ายๆ ว่าเป็นเพียงเพราะความเครียดมาก หรือร่างกายอ่อนแอ และละเลยความเสี่ยงที่สำคัญที่อาจซ่อนอยู่เบื้องหลัง นอกเหนือจากความไม่สบายตัวตอนกลางคืน สาม ข้อที่พบบ่อยและชัดเจนที่สุดที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว มะเร็งปอดชนิดเส้นไอในระหว่างการพัฒนา อาจแสดงออกมาในรูปแบบความผิดปกติอื่นๆ ในขณะนอนหลับได้อีก อาการกรนและการกลั้นหายใจขณะหลับแย่ลง หลายคนคิดว่าการกรนหมายถึงการนอนหลับที่ดี แต่ถ้าเสียงกรนของคุณเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและไม่สม่ำเสมอ หรือมีภาวะหยุดหายใจที่ชัดเจน คุณต้องระวัง งานวิจัยในปี สองพันสิบแปด แสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยมะเร็งปอดที่ได้รับการวินิจฉัยใหม่ มีสัดส่วนของการมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นร่วมด้วย สูงถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ งานวิจัยเชื่อว่าภาวะขาดออกซิเจนเป็นระยะไรในร่างกายที่เกิดจากการหยุดหายใจขณะหลับจะกระตุ้นการอักเสบทั่วร่างกาย และการยับยั้งการทำงานของภูมิคุ้มกัน ซึ่งอาจสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเกิด และการพัฒนาของมะเร็ง อาการปวดตื้อที่หน้าอกและหลังอย่างต่อเนื่อง หากเซลล์มะเร็งปอดเกิดการแพร่กระจายไปที่กระดูก ก็อาจทำให้เกิดอาการปวดกระดูกได้ ลักษณะของความเจ็บปวดนี้คือเป็นอาการปวดตื้อที่ต่อเนื่อง และจะแย่ลงอย่างชัดเจนในเวลากลางคืน ผู้เชี่ยวชาญแพทย์ในไทย แนะนำว่าผู้ป่วยมะเร็งปอดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการแพร่กระจายไปยังกระดูก อาการปวดในเวลากลางคืนเป็นลักษณะอาการทั่วไปอย่างหนึ่ง หากคุณมักจะรู้สึกปวดตื้อๆในตำแหน่งคงที่ที่หน้าอกหรือหลังตอนกลางคืน ก็ควรจะใส่ใจด้วยเช่นกัน เมื่อเข้าใจ สัญญาณเหล่านี้แล้ว เรายิ่งต้องเข้าใจว่าการเกิดของมะเร็งปอดชนิดเส้นไอ ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ นอกจากการเงี่ยหูฟังเสียงของร่างกายแล้ว เราควรหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในชีวิตประจำวันอย่างกระตือรือร้นด้วย อยู่ห่างจากยาสูบ นี่เป็นเรื่องที่พูดกันมานาน แต่ก็เป็นจุดที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่เอง หรือการสูดดมควันบุหรี่มือสองหรือมือสาม ล้วนเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดมะเร็งปอดที่ชัดเจนที่สุด ระวังควันจากการประกอบอาหาร สำหรับผู้หญิงที่ไม่สูบบุหรี่ ควันจากการประกอบอาหารเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดมะเร็งปอดชนิดเส้นอาย เมื่อทำอาหารต้องเปิดเครื่องดูดควัน และรักษาการระบายอากาศในครัวให้ดี ใส่ใจคุณภาพอากาศในช่วงที่มลพิษทางอากาศ เช่น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รุนแรง ควรลดการออกนอกอาคารให้มากที่สุด และเมื่อจำเป็นต้องออก ให้สวมหน้ากากที่สามารถกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้ความสำคัญกับการป้องกันในสถานที่ทำงาน หากงานของคุณต้องสัมผัสกับใยหิน ฝุ่น หรือสารกัมมันตรังสี เป็นต้น ต้องมีการป้องกันอย่างเคร่งครัดตามหลักอาชีวนามัย ตรวจสุขภาพเป็นประจำ สำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี ที่มีประวัติการสูบบุหรี่มานาน มีประวัติมะเร็งในครอบครัว หรือเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงอื่นๆ ขอแนะนำอย่างยิ่งให้ตรวจ Low Dose Spiral ซี ที ปีละครั้ง นี่เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการค้นพบมะเร็งปอดในระยะเริ่มแรกในปัจจุบัน เอาละครับครับเพื่อนๆ สำหรับสัญญาณตอนกลางคืนของมะเร็งปอดชนิดเซนไอ วันนี้เราได้พูดคุยกันอย่างลึกซึ้งแล้ว เรามาสรุปประเด็นที่สำคัญที่สุดอีกครั้ง อันดับแรกเราต้องจำให้ขึ้นใจว่า มะเร็งปอดชนิดเส้นไอไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ร่างกายของเรา โดยเฉพาะในขณะที่เรานอนหลับจะส่งสัญญาณเตือนมาถึง เรา ผ่าน อาการที่ดูเหมือนเล็กน้อยบางอย่าง ประการที่สอง โปรดระวังสัญญาณเตือนสีแดง สาม ประการอย่างเคร่งครัด อาการแน่นหน้าอกปวดตื้อซ้ำๆในเวลากลางคืน อาการไอแห้งเรื้อรังที่นานกว่า สาม สัปดาห์ และอาการเหงื่อเย็นออกตอนกลางคืนและใจสั่น โดยไม่ทราบสาเหตุ พร้อมทั้งให้ความสนใจกับสัญญาณผิดปกติอื่นๆ เช่น อาการกรน การกลั้นหายใจแย่ลง และอาการปวดหลังและหน้าอกอย่างต่อเนื่องด้วย การทำความเข้าใจอาการเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อให้ทุกคนต้องหวาดระแวงตลอดทั้งวัน และตกใจกลัวตัวเอง แต่เพื่อให้เราเรียนรู้วิธีดูแลร่างกายของเราอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ และมีเหตุผล มากขึ้น สัญญาณผิดปกติใดๆที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ไม่ได้ต้องการให้เรากลัวมัน แต่เป็นการเตือน ให้เราต้องใส่ใจ และไปตรวจดูมัน โศกนาฏกรรมจำนวนมากที่เกิดขึ้น มักไม่ได้เกิดจากตัวโรคที่น่ากลัวเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่เราล่าช้าและประมาทจนพลาดโอกาสที่ดีที่สุดในการรักษา ไม่เพียงแต่ต้องใส่ใจสถานะการนอนหลับของตัวเอง แต่ยังต้องใส่ใจครอบครัวและเพื่อนๆรอบข้างด้วย หากมีอาการที่เรากล่าวถึงในวันนี้ โปรดละความกังวลไว้ เตือนกันและกัน ให้กำลังใจกันและกัน และรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจ จำไว้ว่าการค้นพบเร็ว การวินิจฉัยเร็ว และการรักษาเร็ว เป็นอาวุธที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพที่สุดในการต่อสู้กับโรคเสมอ สุขภาพของคุณอยู่ในมือคุณเอง แล้วพบกันในวิดีโอหน้านะครับ คะ